สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
เจ๊น้อยเนาะ
สวัสดีเจ๊น้อยนะคะเอฟ
คนมีเส้น
ซี ป้าดมันนี่เจ๊ดังบังเอิญมาเจอเจ๊น้อย
แมน
ฝันเกี่ยวกับพุ่มไหมค่ะพุ่มเหมือนพุ่มหน้า
เจ๊น้อยว่า
ครับ
พุ่มหน้าแหละเพิ่นบอกเลขอันสองศูนย์ศูนย์สอง
ส่วนมากจะได้จากความฝัน
จะได้จากความฝันจะไม่มันมันเป็นเลขความฝันไหมค่ะ
ครับ
ก็เลยบอกชาวบ้านชาวบ้านก็ถามว่าได้ฝันเขาก็ซื้อหมดทั้งหมู่บ้านเลย
อืม
ก็หวยก็ออกศูนย์สอง
ครับ
เบิดหมู่บ้านเลย
เพราะจ้ะเพราะงวดเมื่อกี้หลุดเพราะว่าแกบอกสามแปดแล้วก็มาบอกสามเจ็ดนี่ยังนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันหลุดไหมค่ะ
อืม
มันมันมันออกเพิ่นบ่ให้บอกคนหลายแต่ว่าเหมือนมันหลายหมู่บ้านเนาะมันก็เลยถูกมันสื่อไปหลายๆคนไหม
ค่ะ
มันก็เลยหลุด
คะเจ้ามือก็เอาเหมือนเจ้ามือเอาไปขายหลายหลายหลายไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมันหลุดค่ะก็แต่ว่าโตโตโตของอันแม่นี่ถือได้ค่ะถือ
ตึกตัวใดครับ
เพราะว่าซื้อเลขตัวเก่าฝันว่าเลขออกสองเก้าเก้าสองก็เลยตามไหมคะ
ค่ะ
อืม
ถูก
อ๋อแม่นี่ถือ
ค่ะถูกสามร้อยกว่าค่ะ
เพราะว่าฝัน
ฝันโค้งสุดท้ายบ่คะแม่
สามสี่ร้อยค่ะ ต่อตัว
ค่ะ
ตึกสองเก้าสามร้อยสี่ร้อย
จ้าถูก
อ๋อ
ถูกได้ค่ะ ตัวถูก
ตัวถูกเนาะ
ค่ะ ซื้อ
ครับ
ตัวถูกสามร้อยสี่ร้อย
ก็เมื่อคืนถูกเลขเล่าอีก
ตึกเด็กแล้วอีก
ค่ะ
เรียนแล้วก็ถือ
เลขเล่าก็ถูก
โอ
เลข้เล่าถูกห้าแปดเพราะว่าฝันเขาเจ้าตายตายเน่าในหนองเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
เอาเขาบอกให้ว่าตายเนาะ
ครับตุ้ย
ตุยตุย
ตุยตุยตุยเพิ่นอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ตุยค่ะแม่
ก็เลยตีศูนย์ศูนย์ห้าแปด
ครับ
ค่ะ
ถูกเป๊ะ
อืม
หวยมันออกศูนย์แปดห้า
ค่ะ
มันก็บ่เป๊ะแต่ว่ามันออกตัวกลับค่ะ
แต่ว่าคำว่าเป๊ะหมายความว่าเขาทั้งสามตัวแต่ว่าขาเท่าซื้อเขาวินวินอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
ครับ
ค่ะเขาบินอยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้สุดยอดพี่น้อง
วันที่สี่กุมภานี่แม่ให้ตัวใดค่ะ
เขาตรงตรง
อันรอบนี้ฝันนะคะ
ความ
ๆค่ะ
เป็นเลขความฝันล้วนๆเลย
ฝันเนาะ
อืม
ฝันต่องวด
อันนี้ฝันว่าเพื่อนอาเจียนเขาอาเจียนออกมาเป็นเลือดเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
อาเจียนเพิ่นอายุสี่สิบสามสี่สิบสี่แต่ว่าสี่สิบสามปีนั่นแหละแต่ว่าเขาอาจจะย่างมั้ง
ค่ะ
เหมือนว่าจะย่างเข้าไปวันสองวันไว้ค่ะก็เลย
ค่ะ
แต่ว่าความเป็นจริงกับสี่สิบสามนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เลยสิเอาตำเล่าตัวใดค่ะ
ตามเล่าค่ะมืออื่นสี่สามตัวเดียว
สี่สามตัวเดียว
ถูกก็ถูกพิษเป็นพิษค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวบ่ต้องไปหมดหลายมันพิษเท่ากับบ่ได้เสียใจมันแค่ตัวเดียว
คิดก็บ่ได้เสียใจ
ก็ไม่เสียใจเยอะมันมันไม่เยอะตัว
ไม่หลายตัวเนาะ
สี่สามสี่สี่
ไม่หลายตัว
เน้นๆไปสี่สาม
จ้ะสี่สาม
ตัวรองจะสี่สี่
สี่สี่กันสี่สี่
ฝันเน้นๆฝันแข็ง
แต่เน้น สี่สามตัวเดียวเม็ดเดียว
ค่ะ
มั่นใจเพราะว่าทุกทุกทีฝันน่ะมันจะออกอายุไหมคะ
อืม
มันจะบอกเป็นอย่างอื่นเลยมันจะออกอายุของเคยฝันเพื่อนรุ่นน้ำกันนี่แหละเพิ่นอาเจียนออกคือกันเพิ่นอายุห้าสิบเก้าเลขเล่าก็ออกหาเก้าเลยก็ถูกหมดทุกคนเลย
ๆแสว่าแสดงว่าตามทางความฝันนี่ต้องเป็นอายุอย่างเดียวเท่านั้น
อายุอย่างเดียว
ค่ะ
มั่นใจเพราะว่าเป็นคนที่ฝันเกี่ยวกับอายุจะแม่น
อืม
ถ้าฝันเกี่ยวกับ
แต่ละงวดมันใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ลักษณะอายุ
แต่ละงวดนี่ความฝันนี่ไหมที่ว่ามันแม่นนี่ไหมค่ะ
ก็ ก็ว่าเป็นคนมั่นใจเติบด้วยล่ะก็ก็เป็นคนถ้าเอาก็เอาตัวเดียวพิษก็พิษตัวเดียวอ่ะพิษพิษ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่ค่ะ
อืม
พิษเป็นพิษถือเป็นถือน่ะสันที่ซื้อ
อืม
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ให้จักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ถือนะ ให้เก้าสิบไป
นิดนึงเนาะแม่เนาะ
ความมั่นใจ
นิดนึง
กันไว้นิดนึง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
มั่นใจเยอะอยู่นะคะเก้าสิบ
ค่ะค่ะ
ที่
ค่ะ
มั่นใจก็คือมั่นใจไปเลย
ค่ะ
นำตัวเดียวไปเลยแม่นบ่ครับบ่ต้องเยอะตัว
ค่ะ ค่ะ
อืมไม่เอาหลายตัว
อืม
เอาจังซี่ถ้าพุ่มของเก่าเพิ่นมาเข้าฝันอีกค่อยถึงมามาอีกนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นการหลุดมันหลุดนำไหมค่ะเพราะหนึ่งเพิ่นไอมันก็มีเขามีหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเมื่อกี้นะมันหลุดแต่ว่าเจ้าของถูกถูกเพราะว่าซื้อเลขฝันว่าเลขมันออกนะก็เลยมันตามงวด
อืม
มันฝันงวดที่แล้วมันไม่ออกเลยมาออก
อันนี้ตำลาวต่างหาก
ค่ะ
งวดนี้มันก็เลยถูก
เขียนอยากตำลาวให้เด้อ
ค่ะ แต่แต่อยากให้ซื้อเล่าเล่าไหมค่ะ ไปเล่าพรุ่งนี้
อยากเน้นเล่า
ค่ะ มั่นใจเล่า
ตัวนี้ละ
มั่นใจลาว
ค่ะ
มั่นใจลาว
สี่สาม
สี่สาม
ตัวเดียว เม็ดเดียว
สี่สามตัวเดียวเม็ดเดียวค่ะเอฟ
ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด
ซี
นี่
อีกรอบนะคะตัวใดก็
สี่สามตัวเดียว เม็ดเดียว
ข้ามโค้ง
ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด
<laughs> ตำลาวเจน้อย
เม็ดเดียว
เป็นเพียงแนวทาง
แต่ต้องกลับด้วยนะ เมื่อกี้ห้าแปดมันยังออกแปดห้า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไปกลับด้วย
ไปกลับด้วยนี่
อืม
ค่ะ
แค่นั้นแหละค่ะ
อืม
งวดที่แล้ว
แต่อายุที่ฝันเกี่ยวก็คืออายุสี่สิบสาม
เข้าสามตัว
ปีเนาะเจเนาะ
สี่สิบสามปีค่ะเพิ่นอายุสี่สิบสามปี
ครับสี่สิบสามปีนะครับ
เพิ่นอายุสี่สิบสามปี
อืม
ทุกครั้งที่ฝันจะออกอายุเป๊ะเลย
ครับ
ตอนนั้นฝันเขาจังสี่ละเขาเอ่อมีอาการแบบนี้แหละคืออาเจียนออกมา
ครับ
เขาก็อายุห้าเก้าก็ออกห้าเก้าลาว
ครับ
พุด
อืม
ให้กันไว้บ่ครับตัวนี้ให้กันไว้บ่
ไม่น่าจะกันดอกสี่สามนี่แหละ
อืม เอาไว้ขนาดเขียนแล้วเขียนเลย
สี่สามเลยค่ะตำลาวเม็ดเดียว
เขียนแล้ว
นี่มั่นใจแฮง
มั่นใจ ค่ะ
สุดยอดค่ะพี่น้องตัวเดียว
สุดยอดค่ะ
สี่สามเม็ดเดียว
โคโล
ค่ะแต่ว่าซีซีคันว่าสิกันเนาะมันจริงกับเลขมันบริกลับมันก็
เด้อเจน้อย อืม
กันนิดนึงเนาะค่ะ
ก็กันน้อยๆนิดๆเพราะว่า
อืม
แคนแคนเนาะค่ะเนาะ
บางคนเขาอายุเขาย่างไหมคะ
อืม
จ้ะ
มันมันมันจะเข่าตัวอย่างมันก็ออกอย่างเด้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อิหยังดอก
ครับ
มันบ่ได้กลับยากดอกสี่สี่
โอเค สี่สามเม็ดเดียว
ในซีซีนบริกลับยาก
สี่สี่กันไว้นิดนึงก็ได้นะคะ
อืม เอา
ค่ะ
ค่ะ
นี่พี่น้องอยากเห็นตัวเลขแล้ว อันนี้คือ
ตำลาวนะคะพรุ่งนี้
อันนี้คือตามเราแล้วทุกคน
มือมืออื่นเป็นวันวันพุธเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตำลาววันพุธวันที่อย่างนะ
สี่กุมภาพันธ์
สี่กุมภาสองห้าหกเก้าสี่สามเม็ดเดียว
ค่ะ
เน้นเน้นสี่สาม
ถึกเป็นถึก
ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด
สี่สามเม็ดเดียว
ค่ะ
ค่ะ
สี่สามเม็ดเดียว
อ้าวเจ๊น้อยยืนยันนะครับ
เม็ดเดียวแค่นแค่นเลขฝันนะคะ เลขมาจากความฝันนะคะ
ความฝัน
ฝันย่ำไหนมันจะออกย่ำนั่นเด้อค่ะ
ฝันล้วนๆเนาะแม่เนาะ
อืม
ฝันค่ะ ฝันล้วนๆค่ะ
นี่
ฟันย่ำใด
ฝันตอนไหนก็ออกตอนนั้น
ฮะ
ถ้าฝันเกี่ยวกับลักษณะอย่างนี้นะคะ
ฝันตอนไหนออกตอนนั้นค่ะเอฟ
ค่ะ
ซี
เราเคยฝันฝันรอบหนึ่งก็ออกอายุเขา
อืม
ก็ออกเขาก็ถูกหมดทุกคนเลยค่ะ ที่ซื้อผ้ากันซื้อถ้าฝันได้
ค่ะ
ตามลาวเจน้อยเด้อสี่สามเม็ดเดียว
ฝันนะคะ มือบ้านกันแม่นเท่าพอกันมือบ้านมือก้อนก็ห้าแปดตัวเดียว
อืม
ใครก็บอกศูนย์ห้าแปดตัวเดียวเพราะเขาตายไง
อืม
สามตัวตรงๆ
เขาอายุห้าสิบแปด
ครับ
ก็ห้าสิบแปดเอาศูนย์ใส่กับศูนย์ห้าแปดแต่เล่ามันมาออกศูนย์แปดห้ามันก็ถูกคือเก่า
อืม
ถือว่าเขาสามตัวได้หมู่บ้านนี้เนาะ
ครับ
ก็ก็เข้าสามตัวค่ะ
เข้าสามตัวนะคะ
ก็ถูก
ศูนย์ห้าแปดศูนย์แปดห้าเนาะเจเนาะมือนี่กันฟันอีกแล้วพี่น้องเอาสี่สามอย่าลืมกลับพร้อมเด้อสามสี่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
กันไว้จักหน่อยสี่สี่เนาะเจเนาะ
ลาว ค่ะค่ะ
นะคะ คันย่ำใดออกตัวนั่นนะคะ พี่น้องให้สุกๆมันมันๆสุขสุขคนขอบคุณเจ๊น้อยหลายๆค่ะ
ตำลาวเด้อทุกคน
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ตำลาวเจ๊น้อย
เจ๊น้อยค่ะ
ค่ะ
เราวันนี้สี่กพสองห้าหกเก้าค่ะเอฟ
ที่ให้ นะคะแบ่งปันแนวทาง
ซี
ค่ะ
เอฟ ซี เรานะคะ
ค่ะ
อ่ะสรุปอีกครั้งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊น้อยร้อยล้านนะครับตำเล่ามืออื่นเด้อครับเด้อ
สี่สามเม็ดเดียวข้ามโค้งเด้อค่ะ
ข้ามโขง สี่สามเม็ดเดียวนะครับ
สี่สามเม็ดเดียว
วง
ตำไทยแต่ว่า มันมันบ่แม่นฝันเด้อค่ะ
ขอก็ไผก็
ครับ
อันนี้มันบ่แม่นความฝัน
เจ๊น้อย
นะ
แต่ว่า
ครับ
เอา
คะดึงออกมานะ
มันเป็นการจุดธูปเสียงทาย
ตำตำไทยเจ๊น้อยเออปั๊บ
ดึงออกเลยเจ๊ดึงออกเลย
นี่
เออนี่คือ
อันนี้มันเป็นการจุดธูปเสียงทายซื่อๆไหมคะ
ครับ
การเฮามีดวงสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่ตรงนี้
ขอปู่ขุนหารเนาะ
อืม
มันก็จะออกแม่นแม่นมาตามที่เฮาขอเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขมันก็งามได้อเลขสิบหกไอ้กุมภาไอ้นี่หกกุมภาหกเก้านี่
ครับ
ครับ
ค่ะเจ๊
หกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ ค่ะ
หก
เลข
แต่
สี่ศูนย์เก้า
สวยเนาะค่ะเนาะ
สี่หนึ่งนี่ไม่น่าจะเป็นไปได้น่าจะเป็นสี่ศูนย์นะมากกว่า
สี่ศูนย์ อืม
ค่ะ
อืม
ให้กันไว้ไหมสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งกันไว้ค่ะ
บอกเฉยๆนะคะ เอฟ ซีไม่ได้เขียนแต่
ค่ะสี่หนึ่ง
เอฟ ซี ฟังแล้วก็จำไว้
เพราะว่าศูนย์กับหนึ่งก็แทนกันอยู่แล้ว อันนี้เขากันไว้บ่ให้มันหลุดปองใดปองหนึ่งไหมคะ
อืม ตัวนี้บ่ให้รุดปองคือ
ค่ะ
เลขหยังค่ะ
ค่ะ หกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่ง
จ้างก็บ่รุดบ่เจ๊
เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่หนึ่งจ้ะ
ถ้าถือตัวนี้เกวัติมาเฮ็ดนั้นก็ให้ปู
เขาอันนี้ถ้าได้ตามที่เพิ่นขอนะพี่สาวเพิ่นมาขอเพิ่นสิมาสร้างศาลให้หินหินพิเศษนะคะหิน
ครับ ครับ
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์นี่ค่ะ ค่ะ
ขอไปสิบล้านเนาะเจ๊เนาะ
ขอไปเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ เขาบนไว้งานหนึ่งมันอยู่หกล้านงานหนึ่งมันสิบกว่าล้านนะคะ แต่เขาได้มาแล้วสามสี่งานแล้วแต่บางงวด
หกล้านกับสิบล้านนะครับ เจ๊เพิ่นบนไว้
ละเอ
ค่ะ
มันเป็นที่สี่ที่ห้าที่หกของเขาไหมคะค่ะ
ครับตำไทย โอเคครับผมอ่ะขอบคุณเจ๊น้อยมากๆครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมาก
หก
ค่ะขอให้
ขอบคุณมาก
สี่
ค่ะ
ครับ
ศูนย์เก้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
สี่ศูนย์
ะ
ค่ะ
รัฐบาลไทยนะครับสิบหก
อืม
ลาว
กุมภาพันธ์สองพัน
อืม
สี่สามมั่นใจ
ห้าร้อย
ตำไทยตำลาวได้ครบเลยทุกคน
แปด
ค่ะ
นะ
อ่ะเฮงๆรวยๆนะคร
ก็ขอให้โชคดี
ค่ะ
ับ
ค่ะ
รัฐบาลลาวยาวไปรัฐบาลไทย
ขอบคุณครับผมเจ๊น้อยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เจ๊ขอถ่ายภาพติดแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
เอานิดนึงนิดนึงผู้ถากระถาโทรหาเจ้าแล้วเด้อ